เมื่อตอนเรื่องไหนเต่า
ครับแป้งข้าวหอมมะลิครับ อัปเดตครับวันนี้ วันที่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม มาเบิ่งข้าวหอมมะลินะครับ กับประมาณนี้ครับเขา
มันนั่งมีเต่า
ตอนนี้บ่มีน้ำนะครับ
ไม่นอนตับ
เพราะว่าอยู่หน้าโน่นครับหน้าโน่น
นอนนอน
เขากำลังแตกก้อครับกำลังแตกกาบแตกก้อนะครับ ของผมนะครับหน้านี่ครับ ใส่ สียาคุ้มไว้นะครับ
เดี๋ยวช่วยไว้จับ
ว่านแล้วก็สียาขยาแล้วก็ว่านแล้วก็สียาคุ้มนะครับ ช่วงนี้ดีแน่นะครับ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงนะครับเฮ็ดให้เขากำลังแตกก้อนะครับนี่ ครับกำลังแตกก้อ
จังเด็กต่อ
ระยะกับพอดีครับ
จังเด็กก่อ
ระยะส่ำนี้
จับจังหนึ่ง
รอเบิ่งผลงานรอเบิ่งน้ำถาน้ำนะครับ
จับนับ
ถือว่าพอใจอยู่ครับปีนี้ อันนี้ข้าวแดงครับข้าวแดงนี่นี่เห็นบ่เงาสีแดงๆเข้าลกออกเลย วัชพืช
ไม่ใช่
ครับ มาเบิ่งนะครับผลงาน
แม่จับหมูบ้าง